โหล มาละ อ่ะ mini feed มีเยอะนะ หลายจอแล้วเกินสงสัยว่าอัปเดตใหม่ ไม่เราช็อตไหมเราก็ไม่รู้นะ เออ น่าจะไม่ช็อตหรอก ดูทรงละ นี่เปิดอะไรแล้วปะ อ้าว มาแล้ว โอ้ย สวัสดีทุกคน ถามว่าเมื่อกี้ทำอะไรอยู่ อ๋อ ถ่ายรูปอยู่ คือนี่เห็นไหม เรานั่งตัดคลิปเสร็จแล้ว save ปิดแล้วนะ รู้ไหมเรามา live stream ทำอะไรกันตอนนี้ เราจะมาทำปกคลิปเฉยๆ แล้วก็เดี๋ยวจะลงคลิปโชว์เลย ทุกคนจะได้เห็นว่าเราลงคลิป แล้ว อ่ะนะ แล้ว OBS มันหน้าตาเปลี่ยนใหม่ ไม่ใช่ OBS ไอ้ Streamlabs ตอนแรกตกใจเลย เอ้ย อะไรเกิดอะไรขึ้น ทำไมอยู่ดี Streamlabs หน้าตาเปลี่ยนไป มาเราจะมาทำปก อันนี้กันดีกว่า อ่ะ ลบ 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 โอเคไหมเราจะเอารูปที่เราเคยทำไว้แล้วกัน อ่ะ อันนี้รูปล่าสุดที่เพิ่งไปถ่ายมา ที่จริงเราก็ยังเล่นกันไม่จบเลยนะ 24 ชั่วโมงเนี่ย แต่เราก็รีบตัดลงก่อน ต้องรีบไงงานด่วนงานด่วน ตั้งใหม่เหมือนเดิม มา เอารูปใส่ แล้วเราก็ตัดภาพได้ไหมแล้วก็ หนึ่ง มันต้องอย่างนี้1 ชั่วโมง เราเขียนว่า1 ชั่วโมงมันต้องเขียนว่า0 ชั่วโมง 0 ชั่วโมงมันต้องเป็น0 ชั่วโมง ใช่ไหม0 ชั่วโมงแล้วมันไม่ตรงกลาง แก้รูปใหม่แป๊บนึง ให้มันตรงกลางหน่อย มีใครพิมพ์แชทอะไรไหม ผมเลยอยากจะรู้ว่ามันจะมีคนดูไหม อันนี้เรามาไลฟ์แบบ ไม่ได้บอกใครแล้วก็ นั่นแหละ ได้ละ ที่จริงร้านเราตอน24 ชั่วโมงยังไม่ใช่อย่างนี้เนาะเพราะเรายังเล่นไม่ครบแต่ว่าเอาร้านนี้ไปก่อน เอาแบบนี้ไปก่อน เพราะมันยังไม่ครบมันยังไม่ถึงไง อ่ะ เราไทยคุณทูโลโก้เนี่ยมันมีโลโก้อยู่ แล้วควรจะใส่อย่างนี้ไหมหรือใส่แบบเดิมก็คือ ใส่ก็ต้องลบลงมาหน่อย แล้วเขียน ด้วยแล้วกันว่า part 1ตรงไหนดี part ไอ้ตรงคำว่า part 1ตรงนี้ดีไหมตรงกลางดีกว่า แล้วก็โหลดรูปเลย ไอโลโก้ theme park นี่มันใหญ่ไปไหม เราไม่รู้นะ เราโหลดรูปแล้วเราก็จะเอามาลบตรงนี้กัน จะลบก็ลบไม่ได้ลบ แล้วก็เอารูปนี้มาใส่กรอบ ใส่เรียบร้อย แล้วก็โหลดเอาไปลงดีกว่าเสร็จละ แล้วเราก็จะมา ลงคลิปกันดีกว่า คลิปเราอยู่นี่ เพิ่งตัดเสร็จตัดแต่เมื่อวานละเพิ่งเสร็จวันนี้แหละ ตอน3 ทุ่ม แบบ3 ทุ่มเป๊ะเลยอะโอ้ย นั่งตัดกันแทบตาเหลือกเลย ใครมาลงคลิปเลยวะ สวัสดีครับพี่เกอ้าวมึงเรียกกูเกอย่างงี้ไม่เข้าดิสมาคุยอ่ะ คนกำลังเหงาๆเลยนั่งทำปกคลิปแล้วก็รอลงเนี่ย ก็ไม่เข้าดิสมาวะ ไม่ได้เข้ามานานแล้ววันนี้ก็ไม่เห็นเข้ามาทั้งวันเลย นะ ทำไมไม่มาปล่อยให้อยู่คนเดียวอีก เดี๋ยวเราจะ มา กดที่รายละเอียดแล้วเราก็จะมานั่งเขียน 24 ชั่วโมงเรา จะสร้างร้านอาหาร ได้แบบไหนโอเคเสร็จ ไวนะ90นี่คืออะไร หมายถึงว่ามันมีน้อยเหรอ เราก็ต้องเปลี่ยนชื่อแมปด้วยใช่ไหม โอเค ทำไมมันอันเล็กจังเลย นี่ก็125แล้วนะ ไม่รู้อะ ทำไมอันเล็กขนาดเนี้ย นี่ยังใหญ่อยู่เลยโอ้ช่างมันแล้วกัน แมปชื่อไอ้นี่ ที่จริงแล้วน่าจะ อ่ะเราเอาหน้านี้ Restaurant ไทคู ก็จะลืมเปลี่ยนเขาทีมบาร์ให้คนทูนี่กูจะบ้า ไม่งั้นเดี๋ยวแม่งขึ้นทีมปาร์กแน่ เราซิว่ามันจะหาได้เท่าไหร่ แล้วก็ใส่ปก playlist อยู่ใน24 ชั่วโมง เพิ่มแท็กด้วย ซึ่งแท็กคลิปเก่าอ่ะ มันจะเป็นแท็ก theme park ไง งั้นถ้าเราแท็ก Roblox Restaurant Tycoon 2นี่ แท็กให้หมดเลย Roblox Restaurant Tycoon 2 Restaurant มันมีตัวย่อไหม ไม่น่ามีมั้ง พี่ไลฟ์อะไรผมก็ชอบขอบคุณมาก อย่าทำ Q&A ครับ รอบเดียวก็พอ ทีนี้มันใช้แรม 2 4 H วะ เออช่างมันแล้วกัน ใส่อันนี้แล้วก็มีอะไรอีก Gaming Gaming Games Gaming และ Gaming ธรรมดาด้วย เธอมีหลาย Gaming อย่างวะ Roblox Roblox ร้านอาหาร มีหลายร้านอาหารจังเลยวะ ไม่ใส่แล้วกัน โอเค เสร็จละ ภาษาอังกฤษเลย โอเค เสร็จละ เปิดสีน้อง ไม่ใช่เขาหมดอยู่แล้ว เนื้อหา ก็ ไม่ใช่หรอก ทำไมถ้าเราไปเลย ก็เราก็ตอบว่าไม่ใช่ทั้งหมดไง ยังไม่ได้อะ มีใครจะอยู่คุยเราไหม อันนี้คือทุกคนเงียบมากไม่มีใครรู้ว่าเรา นั่ง live stream ความเหมาะสมในการแสดงโฆษณาอีก19นาทีอะ คลิปนี้ลงสัก4 ทุ่มไหม แต่เราก็ เดี๋ยวเราให้มันตรวจสอบ เนี่ยมันบอกว่าให้เลือก การตั้งค่านี้แต่กูไม่สนไหมกูอยากลงเลยกูรีบ มีเด็กปรากฏในวิดีโอนี้ไหม ไม่มีนี่เกมไม่มีเด็ก อย่าบอกแล้วเด็กที่เป็นตัวละครในเกมอ่ะ นี่กูจะบ้าเลยนะ อ่ะปิดระดับการแชร์ก็ได้ลงสัก นั่นแหละเขาบอกว่า เดี๋ยวเราตั้งเวลาไว้ลงไว้4 ทุ่มนะทุกคน4 ทุ่มนะโอเคไหม เราจะลงกันวันนี้4 ทุ่ม 4 ทุ่ม คลิปลงอย่างดึกเลย โอเค ตั้งเวลานะ โอ้ยเรื่องมากเว้ย อ่ะ เราปรับเป็นไม่สาธารณะก่อนนะ โอเคเราจะลงแล้วนะ นี่ก็อ่ะ งั้นเรามาตรวจสอบเสร็จทุกคนพอมาตรวจสอบเสร็จแล้วเดี๋ยวจะลงให้ทันทีเลยนะหลังจากที่มันตรวจสอบเสร็จ ก็รอดูแล้วกันนะไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้แหละ